สอง สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพี่เปิ้ลนะครับ
พี่เปิ้ล หัทยา วงษ์กระจ่างค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหเสียง <laughs> ยิ่งดึกเสียงยิ่งแหบ
ยิงแหบ
แหบแล้วเนี่ย
ผมว่าแฟนคลับน่าจะเคยเจอพี่เขาในรายการทีวีเมื่อก่อนนะ นะครับ ก็วันนี้มาให้วิตามิน
ค่ะ วันนี้นะคะก็มาให้วิตามินมาเตรียมผิวก่อนที่จะมาทำ facelock นี่ก็เป็นการเตรียมผิวตอนแรกพี่เปิ้ลก็นึกว่าอาจารย์บอกว่ามาเตรียมผิวนึกว่าอาจารย์จะแบบว่าทำทรีทเมนต์หน้าก็เลยมาแบบว่า
อ๋อ
<laughs> โอ้อาจารย์จะทำทรีทเมนต์หน้าฉะนั้นมาแบบหน้าโล่งๆแล้วกันอาจารย์จะได้แบบว่าทำทรีทเมนต์หน้าอาจารย์บอกไม่ใช่ให้วิตามินอันนี้ยิ่งลึกกว่าเพราะว่าการให้วิตามินผ่านเส้นเนี่ยถือว่าเข้าไปสู่ทั่วร่าง
ค่ะ อ่า อ่า วันนี้ก็
อันนี้ไงฮะนี่ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดไลฟ์สดครับ
อ้าวเหรอ
ใช่พี่
มันไม่ดึกเกินไปเหรอ
ก็เขาบอกให้ไลฟ์
อ๋อเหรอเฮ้ยแล้วนี่มีคนเข้ามา
<laughs>
ทักทายไหมสวัสดีค่ะ
มี สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็พี่
แล้วไลฟ์สดทางไหนคะเนี่ย
Facebook ครับ Facebook
อ๋อของธีรพรของทางธีร
ของคลินิกของคลินิกครับไม่ใช่ของผมส่วนตัวของคลินิก
ของ ธีรพรคลินิก
<laughs> ของคลินิกครับผม
เปิ้ลยังงงๆอยู่
ครับ ก็วันนี้คือพี่เปิ้ลเนี่ยเขาต้องมาเตรียมผิวให้เรียบร้อย เตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
โอ้โห พี่ใช่พรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้คืออย่างนี้ แหมด้วยวัยเนาะ
ครับ
รู้จักอาจารย์มานานค่ะ นี่ให้พี่ไลฟ์ที่พี่พูดไปเรื่องแล้วอาจารย์ก็แนะนำว่าเฮ้ยที่อาจารย์เนี่ย ของอาจารย์เนี่ยไม่ใช่ facelift แต่เป็น facelock คือล็อกไว้เลยคือตรงไหนที่เรามีปัญหาเราก็ล็อกไว้เลยคือผู้หญิงอะเวลาอายุมากขึ้นอะโดยเฉพาะพี่เปิ้ลแบบเล่นกีฬากลางแจ้งเยอะเดี๋ยวว่ายน้ำเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวตีเทนนิสแดดมันก็จะต้องทำให้แบบส่วนที่มันบอบบางที่สุดในหน้าของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะชำรุดทรุดโทรมโดยเฉพาะใต้ตา ก็เลยจะมาแบบว่า facelock ตรงส่วนนี้นิดนึง
อยากทำ facelock
facelock ดูสิมัน
เอางี้พี่ไปเห็นใครมาก่อน
มัน ล็อกหัวใจเลย
<laughs> พี่ไปเห็นใครมาก่อนถึงแบบอยากทำ
โอ้โหเยอะค่ะหลายคนไม่เอาไม่เอ่ยชื่อแต่ว่า
ครับ ไม่เอ่ยชื่อ
ไม่เอ่ยชื่อแต่ว่า
คนรู้จักเรา
คนที่รู้จักที่ทำแล้วอ่ะก็ดูเป็นธรรมชาติมากเลยแล้วพอเอ่ยชื่ออาจารย์ชลธิศพี่เปิ้ลรู้จักอาจารย์อยู่แล้ว
รู้จักมานานมาก
มันนานมากแล้วค่ะนานมากแล้วนานมากแล้วก็ ญาติของอาจารย์คือหลานน่าจะเป็นหลานอาจารย์เหมียว
อ๋อ
เคยเป็นดีเจด้วยกัน
ครับ
ก็เหมียวก็เคยชวนพี่เปิ้ลตั้งนานแล้วแต่ตอนนั้นพี่เปิ้ลแบบยุ่ง งานยุ่งมากเลยนี่ก็ยุ่งพรุ่งนี้ก็จะจัดรายการนะเนี่ยพรุ่งนี้ตื่นจัดรายการตีสี่
วะพรุ่งนี้ พี่รายการอะไรครับ
ตีสี่ครึ่งจัดรายการวิทยุค่ะสมาร์ทเรดิโอ
สมัยเรโรตีสี่ขึ้นใครที่จะดูอีกไม่กี่ชั่วโมง
ไลฟ์สด มีกี่ชั่วโมงแล้วเหรอนี่กี่ทุ่มอ่ะ
ตอนนี้4 ทุ่ม อีกประมาณ6 ชั่วโมง
แต่เมื่อกี้พี่เปิ้ลเป็นคนหลับง่ายไงเมื่อกี้ตอนรออาจารย์
ครับ
เข้ามาเห็นพี่เปิ้ลหลับแล้วใช่ไหมเพราะว่านอนหลับทุกหัวถึงหมอนหลับเลย
ใช่ใช่ คือพี่เปิ้ลจะไปจัดรายการตอน
พี่เปิ้ลจัดรายการ6 โมงเช้าค่ะ
ตี 6 โมงเช้าแต่ว่าต้องเตรียมตัว
แต่ว่าพี่เปิ้ลตื่นตี 4กว่าเพราะว่าตื่นขึ้นมาก็จะออกกำลังกายแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ทำสมาธินิดหน่อยแล้ว
อ๋อ ครับ โอ้
ก็ไปจัดรายการ
เสียงพี่นี่นุ่มมากเลยมีคน
เสียงนุ่มเหรอเสียงแหบเนี่ย
เอ้าเสียงผมฟังคุ้นมาตั้งแต่เด็กๆมิวบอกว่าทำอะไรคะพี่เปิ้ลแล้วก็มีคนบอกว่าสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะพี่เปิ้ล
สวัสดีค่ะ
มาพี่บอกเขาหน่อยวันนี้มาทำอะไร
วันนี้พี่เปิ้ลมาให้วิตามินค่ะมาให้วิตามิน
วิตามินนะครับ
วิตามินอะไร
ไม่ได้บางคนงงว่าพี่เปิ้ลป่วยไม่ใช่ครับไม่ได้หยอดน้ำเกลือนะครับอันนี้คือเติมวิตามินก่อน
เติมวิตา
เตรียม
มินแบบ วิตามินรวมมั้งพี่เปิ้ลก็ไม่ได้ถามว่าวิตามินอะไร
<laughs> เป็นวิตามิน
ให้วิตามินเพราะว่า
เพื่อที่จะ
เพื่อที่จะเตรียมผิวสำหรับวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้จะมาทำ facelock
รอดูหน้าใหม่กันเลย
ใน โหหน้ามันไม่ถึงขนาดนั้น
<laughs>
ล็อก
ล็
ไว้ล็อกไว้
อกไว้ตรงที่เรารู้สึกกังวลเนาะ
ล็อกไว้ตรงที่เรากังวล
ก็ที่นี่เขาจะมีบริการเตรียมให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ค่ะ ตอนแรกที่เขาบอกว่าเตรียมผิวพี่ก็นึกว่าเขาแบบว่าทำทรีทเมนต์ผิว
ทำข้างหน้า ครับ แล้วตอนนี้มีผลงานอะไรอยากฝากคนดูไหม
อ๋อพี่เปิ้ลเหรอคะ
แฟนคลับ
ตอนนี้พี่เปิ้ลก็ทำรายการวิทยุก็Smile Radio ถ้าเกิดจะฟังทางวิทยุก็เป็นคลื่น
ครับ
98 Smile Radio ถ้าเกิดฟังทางเว็บไซต์ก็ www.smileradio.live
อ๋อ
ถ้าฟังทางแอปพลิเคชันก็ได้ทาง Android แล้วก็ iOS
อ่า
แล้วก็ทำคอนเสิร์ตค่ะ
อ๋อ
กำลังจะมีคอนเสิร์ตที่สุดของแจ้เดี๋ยวมาคุณก็แล้วกัน
อ่า
วันที่ 27 พฤษภาคมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์บัตรก็ใกล้จะเต็มแล้วค่ะ ก็
อืม
นอกจากจะมีพี่แจ้
ครับ
แล้วเพราะว่าเพลงทุกเพลงในคอนเสิร์ตเนี่ยจะเป็นเพลงที่พี่แจ้เขียนเอง
อืม
แต่งทำนองเองทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นจะเอาเพลงอะไรอ่ะแสนรักที่สุดของหัวใจเทวดาเดินดินนิดนึงพอโอ้ยโอ้ยคนคันรำพันโอ้เยอะ
อ่า อ่า โอ้โห
20
ยุคนั้นต้องรู้จักกันทุกคน
20-30 เพลง
ครับผม
แล้วก็มีนักร้องหลายๆรุ่นที่พอพูดถึงพี่แจ้แล้วแต่ละคนก็เป็นแฟนคลับพี่แจ้แล้วก็ ร้องเพลงของพี่แจ้ได้ก็จะมีทั้ง บุรินทร์ก้องสหรัฐ
โอ้โหมาเต็มเลย
สแตมใครอีกอะ บอยพีซเมเกอร์
โอ้
น้องนายณภัทร
โอ้น้องนายนี่กำลังฮอตเลย
แล้วก็มี เท่งเถิดเทิง
โอ้โห
แล้วก็มีตั๊กลีลาผู้หญิงคนเดียวที่พี่แจ้เคยทำ
โอ้โห
อัลบั้มให้
ครบรถ
ครบรถ
อืม นี่ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์หน่อยนะ
ค่ะ
ขอให้พรุ่งนี้ออกมาอ่อนวัยสวยสมใจนะพี่เปิ้ลพรุ่งนี้สวยแน่นอน <laughs> มีแต่คนอวยพร
ให้พี่เปิ้ลสวยเหรอ
อ้าวแจกบัตรหน่อย
จริงๆแล้ว
แจกบัตรหน่อยพี่
จะมาคอนเสิร์ตเหรออุ้ยจะเต็มแล้วค่ะเหลืออีกไม่กี่ร้อยใบเอง
ครับ
ต้องรีบๆนะเพราะว่า
อ่า
5,000 ที่ 5,000 ที่ตอนนี้เหลือไม่กี่ร้อยใบ
อ๋อ
คอนเสิร์ตใน 27 พฤษภาคมรับรองว่าเป็นคอนเสิร์ตที่พี่แจ้ก็มีส่วนร่วมในการช่วยดูแลเรื่องของ part ของดนตรีด้วย
อืม นี่ก็คือผลงานที่ฝากเอาไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วพรุ่งนี้เนี่ย
ผลงานละครก็ไม่ค่อยไปชุไม่ค่อยไปดูกันเกิดอะไรขึ้นนะโทรศัพท์มาอีกแล้ว
อ่า อ่า พี่คุยธุระก่อนพอดีเห็นเหมือนติดธุระ
อืมค่ะโอเคค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอปิดไมค์ก่อนพี่คุยไปก่อน
อ้าว
ปิดตรงไหนวะ อ่ะเดี๋ยวผมออกมาไกลๆก่อนตอนนี้ก็คือผมจะมาเล่าให้ฟังพอดีพี่เปิ้ลเนี่ยเขาติดธุระคุย ส่วนตัวหน่อยเราจะมาเล่าให้ฟังว่าพี่เปิ้ลเนี่ยเขามา เตรียมผิวนะสำหรับในการทำ facelock พรุ่งนี้ครับผมเหมือนแว่วๆมาเหมือนเขาจะทำตาด้วย หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำตาทำ
facelock ก่อน
face lock face lock ค่ะ
แต่ว่าเหมือนตาพี่อาจจะต้อง
face lock ตรงนี้ตรงตานี่แหละเขาเรียก face lock ตรง หางตานี่แหละเหมือนกับยกขึ้นยกขึ้นยก
ยกขึ้นอ่า
ล็อกล็อกมันไว้ ล็อกล็อกล็อก
อ่าพรุ่งนี้มีคนบอกว่าพรุ่งนี้ add ไลน์ให้ชมไหมอ่ะพี่
โอ้โหไม่ไหว
<laughs> พี่อยากไลฟ์ไหมพรุ่งนี้
ไม่ไรค่ะพี่คงมึน
ไม่ไลฟ์นะ เอ้ยแต่พรุ่งนี้คนส่วนใหญ่ผมเห็นทำออกมานี่หน้า สวยเลยนะ
เหรอคะ
ทันทีเลยนะ
อืม
แต่งหน้าได้ด้วย
อืม
มีคนแต่งหน้าให้สวยๆแล้วพี่ทำเสร็จดีไม่ดีพี่ไปจัดรายการต่อเลยไหม
ก็คง นั่นแหละสิพี่จะไปจัดไหวไหมเนี่ย
<laughs> แล้วพี่เพิ่ง วันพี่จัดทุกวันไหมรายการ
จัดทุกวันค่ะยกเว้นเสาร์อาทิตย์
ยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะแปลว่า
อ๋อพี่ไม่ต้องให้หมดขวดเลยใช่ไหม
ให้หมดให้หมดนี่พี่ให้หมดก็คือเดี๋ยวพี่จะต้องมี
นี่ตอนนี้เรายังไลฟ์อยู่เนี่ย
ยังอะไรอยู่ผมต้องพูดผมก็ต้องพูดไปเรื่อยๆเหมือนพี่
อ๋อเหรอเหรอเหรอโอเคโอเคโอเค
<laughs> ก็เลยอยากถามสอบถามว่าเดี๋ยว พี่จะต้องไป ทำรายการต่อด้วย
ครับ
ในวันที่พี่ทำ facelock เสร็จวันนั้น
เออ
อีกวันหนึ่งตี 4พี่ต้องตื่น
นั่นแหละสิ
แล้วพี่คุยกับคุณหมอเขายัง
ยังไม่ได้บอกคุณหมอเลยเนี่ย
เอ้านี่ผมก็เพิ่งรู้
เหรอเอ้ยคุณหมอบอกทำไม่รู้เดี๋ยวคอยดูทำงานได้
จะได้เริ่มเคสเร็วๆอะไรเงี้ยบอกว่าจะได้แบบ
อืม คุณหมอบอกให้มาทำกลางคืนไง
อ๋อคืน
พี่จะมาทำกลางวันก็ได้นะพรุ่งนี้สงกรานต์ไม่ปิดเหรอ
ที่นี่ที่นี่คลินิกเนี่ยจะ โอ้โหเปิดทุกวัน
ที่นี่คนเยอะมากเลยเนาะเมื่อกี้พี่เปิ้ลเห็นต่างชาติก็เยอะมากพี่เปิ้ลเคยไปตั้งแต่คลินิกเดิมนู่น
ลูกค้า สมัยเก่า
คลินิกเดิม
สมัย Y2K ท่าดินแดง
Y2K โอ้ใช่ใช่เหรอ
<laughs> อยู่ท่าดินแดงครับเมื่อก่อนใช่ใช่ใช่เก่ามากเลย
อ๋อ อ๋อ พี่ก็เคยคิดจะทำตั้งนานแล้วล่ะ ก็แบบว่า ทำไมปล่อยให้อายุไปถึง61แล้วค่อยทำ
มีคนถามว่าล็อกช่วงไหน
ที่จะล็อกช่วงนี้ค่ะ
ช่วงตานะครับที่กังวลเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม นี่ครับอ๋อก็อยากจะเพราะว่าเดิมทีพี่อาจจะดูตาตกดูเหนื่อย
ดูเหนื่อยๆเพราะว่าไม่ค่อยได้นอน <laughs> แต่จริงๆแล้วเป็นคนนอนเยอะนะหมายถึงว่าบอกถึงหมอนแล้วหลับเลยแต่อาจจะแบบ
ๆครับ
หลับแค่แบบ5 ชั่วโมงแต่5 ชั่วโมงนี้พี่แบบเต็มอิ่มเลย
เต็มอิ่มเลยนะ
ค่อนข้างจะสนิท
ผมก็นอนประมาณ5-6 ชั่วโมงนะถ้าเกิดผมนอน8 ชั่วโมงผมจะตื่นมาแล้วแบบไม่อยากจะทำอะไรก็อยากจะนอนต่อ
เหรอ
<laughs> ผมว่านอนประมาณ
นอนก็
6กำลังดี
จริงๆจริงๆควรจะถึง6 ถึง 7 ชั่วโมงเพราะว่า
6 ถึง 7
พอเราอายุ เยอะแล้วอ่ะเราก็ต้องแบบพักผ่อนให้เต็มที่
อ๋อ ครับผม
ทักทายกันไหมคะมีใครทักทายบ้าง
มีคนผมอ่านไม่ทัน
เหรอ
มีคนถามเคสพี่เปิ้ลเท่าไหร่ครับราคานี่เดี๋ยวรอแอดมินนะแล้วจริงๆอ่ะ
พี่ผ่อนค่ะพี่ผ่อนเอา
<laughs> จริง
พี่บอกหมอคุณหมอคะขอผ่อนนะคะ
อย่างกับพี่เปิ้ลเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างนะครับ
พี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าพี่จะทำอะไรเนี่ยเฮ้ยมันมีเลือดออกแล้วก่อน
เดี๋ยว ไปตามพยาบาลนะครับผมแป๊บนึงครับ เลือดมันน่าจะย้อน เดี๋ยวพอดีเลือดย้อนหน่อยไปดูหน่อย แป๊บนึงพี่ตามพยาบาล
นี่ยังไลฟ์อยู่เหรอ
นี่นะครับ
โอ้โหไลฟ์แบบธรรมชาติมากเลย
ก็พรุ่งนี้พี่เขาก็จะทำ facelock แล้วก็จะอ่านเรื่องถามราคาเนี่ยผมตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่ายังไม่รู้ว่าพี่เปิ้ลจะทำในส่วนไหนบ้าง แต่เมื่อกี้ผมแอบไปฟังคุณหมอพูดมา คุณหมอบอกว่าปัญหาตรงตาจะเยอะหน่อย
ใช่
ใช่แล้วก็ มี ความหย่อนคล้อยตามวัยนะครับผม
แน่นอนค่ะอยู่มา61 ปีต้องหย่อนต้องคล้อยบ้าง
ต้องมีคล้อยบ้าง
ก็คุณหมอก็บอกว่า พี่เปิ้ลแบบมันกลัวไง มันกลัวก็เลยแบบ ถ้าทำตั้งแต่สักอายุ30-40ก็คงจะดีนะ
ใช่มีคนถามทำกับคุณหมอชลธิศหรือเปล่า
คุณหมอชลธิศบอกจะทำให้นะคะ
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่า
ว่า
พอพี่เปิ้ลง่วงหลับไปแล้วอ่ะ
แล้ว
คุณหมออาจจะให้แต่คุณหมอที่นี่เก่งทุกคนค่ะพี่ก็เชื่อมือ
อ่า
แต่คุณหมอชลธิศบอกคุณหมอจะทำให้คุณหมอไปไหนกันเนี่ยคุณหมอไม่ไปมาไลฟ์ด้วยกันเหรอฮะ
<laughs> คุณหมอน่าเมื่อกี้มากระซิบบอกให้มาถามว่าพี่สะดวกไลฟ์
คุณหมอมาไลฟ์กับพี่เปิ้ลหน่อยสิ
คุณหมอ <laughs> แป๊บนึงไม่มีคนอยู่
สวัสดีทุกคนเลยค่ะส่วนใหญ่คนที่ดูไลฟ์นี้เป็นแฟนของ ที่คลินิกใช่ไหมคะ
แฟนเพจพี่
เป็นแฟนเพจ
แฟนเพจคลินิกแล้วก็ FC ดาราโทษนะใน ยุคพี่เลยอ่ะ
เอาจริงเหรอหมายถึงว่าดาราที่มาทำ
ใช่ใช่ ใช
วันนี้คนดูเยอะไหมคะ
่ 100เมื่อกี้ไป200แล้ว200กว่าคนก็เยอะนะเยอะไหมเรียกว่าเยอะไหม
ไม่ทราบ
ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรคือคำว่าเยอะคำว่าน้อยเอาเป็นว่า จะดูอีกคนก็ไม่เป็นไร
ดูอีกคนก็ไม่เป็นไรค่ะพี่เปิ้ล
อยากให้มาดูพี่เปิ้ลคนสักคนหนึ่งที่เป็น FC ผมก็ดีใจแล้ว
พี่ก็ดีใจแล้วที่ได้ มาทักทายกัน
แป๊บนึงนะพี่พอดีอยู่คนเดียว <laughs> เดี๋ยวไปตามพยาบาลกัน
ไม่เป็นไรมั้งคะมันคงแบบว่า
ใช่แต่มันยังหยดปกตินะพี่ไม่มีอะไรพี่
แต่ว่าปกติก็ไม่เป็นไรก็ไม่เจ็บอะไรค่ะไม่เจ็บอะไร
ใช่ใช่ใช่ มันจะหยดช้านิดนึงอย่าเพิ่งตกใจพี่เคยให้วิตามินมาในชีวิตเนี่ย
เคยให้วิตามินค่ะ
มันก็จะเป็นประมาณนี้มันจะแบบว่า
เคยให้วิตามินแต่ก่อนพี่ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้วิตามินบ่อยนะ
ครับ
วิตามินซีบ้างวิตามินบำรุงผิวบ้างวิตามินพวก
อันนี้เป็นสูตรของอาจารย์สูตรเตรียมสวยพรุ่งนี้
สูตรเตรียมสวยพรุ่งนี้โอ้โห
มีคนบอกว่าทักทายพี่เปิ้ลคุณเปิ้ลน่ารักเหมือนเดิมโอ
ขอบคุณค่ะ
้ ผมบอกแล้วแฟนคลับเพจแฟนเพจธีรพรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น ประมาณนี้ดารายุคประมาณนี้
ยุคกับวัยเกษียณ
อ่า ครับผม
เฮ้ยแต่วัย60เนี่ยจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยนะเขาก็นับแบบใหม่แล้วนะคะเขานับแบบว่าวัยรุ่นเนี่ยไปจนถึง30
ยังไม่นับยังไม่นับ แบบใหม่ ครับ
วัยรุ่นนี่ไปจนถึง30นะแล้วก็มี วัยหลังจากวัยรุ่นเขาเรียกวัยอะไรวัยทำงาน
อ่า
วัยผู้ใหญ่ เออ วัยเกษียณหรือวัยผู้สูงวัยเนี่ย
อ๋อ
ไป70กว่า
แปลว่าเรายังไม่สูงวัย
พี่ เออแต่จริงๆแล้วก็60กว่านี่ก็ถือว่าเป็นวัยผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่โอ้มีคนบอกว่าพี่เปิ้ลน่ารัก ครับ แป๊บนึงนะคอมเมนต์
ขออภัยที่แบบว่า
พี่เปิ้ลน่ารักเสมอ
จริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
พี่สมมติพี่จัดรายการพี่คุยอะไรกับคนดู
ก็จัดรายการนะคะโอ้ยจัดรายการพี่เลือกเพลงนะ
อ่า อ๋อพี่เป็นคนเลือกเพลง
พี่เป็นคนที่แบบว่า พอกลับมาจาก Smile Radio เนี่ยพี่แบบเลือก ลูกโทรเข้ามา
เอาพี่คุยกับลูกก่อน วัน
ไอ้ลูกฟังได้เหรอ
ผม
ฮัลโหลฮัลโหลว่าไงลูก
พี่เขา มีธุระส่วนตัวนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ผม
โอเคครับ
ก็หาที่ปิดไมค์ไม่เจอนะ
เหรอเออก็ต่ายส่งรูปมาให้แล้วเออ โอเค
มีคนบอกว่าจำคุณเปิ้ลถ่ายโฆษณาให้มาก
ก็ต่ายไม่ตก เข้าไปไหนกันคะ
น้องหนุนมีหนาวค่ะพรุ่งนี้
อ้าวไม่ใช่สิ
<laughs> พี่เปิ้ลยังสวยอยู่เลยใช่ครับตัวจริงก็ยังสวยอยู่เลยนะครับแต่ว่า ก็ มีความหย่อนคล้อยตามวัยครับอย่างพี่เขาอายุ60กว่าอะไรเงี้ย ก็ มาทำส่วนใหญ่ก็ลูกค้าที่นี่ก็จะกลุ่มประมาณนี้ครับ เข้ามาทำสวยกันนะครับ นี่ก็ ให้วิตามินเตรียมสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับส่วนใครที่อยากจะเจอตัวจริง
เอาพี่ก่อน
พรุ่งนี้พี่เขามานะครับ
เอา คุณหมอก่อนแป๊บนึงผมโทรไปฮัลโหล
มีคนถามว่าคุณมาทำอะไรคะ
มาแล้วค่ะ
ก็คือพี่เปิ้ลเนี่ยเตรียมวิตามินให้วิตามินเพื่อ
โอ้โหนี่คนตากล้องนี่ก็เก่งนะเนี่ย
ยังไงครับชมผมไปเยอะหมอเขาจะได้ให้เงินเดือนเพิ่ม
เอาเหรอโอ้โห
<laughs> พี่ชมผมหน่อยพี่
แบบว่าตากล้องนี่ก็เก่งรู้แบบว่ารู้หมดเลยว่าวิตามินเป็นยังไง
ใช่เมื่อกี้ผมไปคุยกับน้องเขาบอกว่าเป็นสูตรของอาจารย์ที่สำหรับวัน พรุ่งนี้
เตรียมพร้อม
เพราะว่าขออนุญาตพูดนิดนึงนะอย่างกับคุณแพนเค้กกับคุณแม่อย่างเงี้ยเขาก็มา ชุดนี้ก่อน
อ๋อ
เป็นชุดเตรียม
น้องแพนเค้กเขาสวยอยู่แล้วคุณแม่เขาก็
ใช่
รุ่นเดียวกับพี่เปิ้ลแหละ
ใช่ครับ
เออ
มีคนบอก
รุ่นต่ำกว่า05เนี่ยใครต่ำกว่า05ยกมือขึ้น
<laughs> ขอเสียงหน่อย
เอาเสียงเลยค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นแทนคุณเปิ้ล
ใคร 2505ยกมือขึ้น
โอ้โห2505โอ้โห
61แล้วค่ะ61แล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะเราต้องยอมรับความจริงเรื่องของอายุนะคะ
ครับผม
มันก็เป็นเช่นนี้แหละค่ะ
โอเคพี่เหนื่อยไหมคุยกับคนดูเพลิน
ไม่เหนื่อยเลยเมื่อกี้ถามว่าจัดรายการอะไรใช่ไหม
อ่า
ไม่พี่เปิ้ลเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเข้าใจเวลาคนที่ฟังรายการวิทยุแล้วแบบเขาคิดถึงเพลงเพราะๆไง
ครับ
บางทีพี่ก็จะแบบ จะอาศัยแบบ เขาเรียกอะไรจัดรายการมา30กว่าปี
อ่า
อยากจะต่อเพลงเพราะๆให้คนฟังแล้วฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้โห แบบ ลองฟังดูนะคะ
แม่มีความสุข
มีความสุข
อ่ะค่าคลื่นอะไรนะพี่ขออีกทีหนึ่ง
FM 98 98 Smile Radio ตั้งแต่6โมงเช้าเลยนะคะ
FM 98 อ่า
แล้วก็ ถ้าเกิดว่าอยู่ต่างประเทศก็ฟังผ่านเว็บไซต์ได้ www.smileradio.live
อ่า
หรือว่าฟังผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ ก็ทั้ง Android แล้วก็ iOS ฟังได้หมดเลย
มีคนบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณพี่เปิ้ลจากประเทศอังกฤษสหราชอาณาจักร
โอ้ โอ้สวัสดีค่ะ
โอ้โหมีคนอยู่ที่อังกฤษก็ดูด้วยนะครับ
โอ้
ก็ไม่น่าเชื่อ ใครที่อยากจะติดตาม ดีเจเปิ้ล
ดีเจเปิ้ล
<laughs> ก็สมายเรดิโอครับผม
My Radio ค่ะ
พรุ่งนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้อีกไม่กี่ชั่วโมง
6โมงเช้าค่ะ6โมงเช้า
<laughs> 6โมงเช้า ตื่นมาดูกัน ตื่นมาฟังกัน
ได้เลยค่ะ
ก็จะมีบทเพลงเพราะๆสร้างความสุข ให้กับคนดูคนฟัง ใครที่ขับรถเช้าๆตื่นมา ก็มาหาเพลงฟัง แล้วก็คุยกับดีเจแก้เหงาไปได้
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
โอเค งั้นผมจบเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่
โอ้ช่างภาพคุณเก่งนะเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ